สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพนาปาเฉย ตำแหน่งนิติกรชำนาญการ กลุ่มงานคณะกรรมาธิการวิสามัญ 6 สำนักกรรมาธิการ 3 ค่ะ ค่ะสำหรับคติประจำใจที่ยึดมั่นในการปฏิบัติราชการและการดำเนินชีวิตนะคะ ก็คือการมีธรรมะในหัวใจเป็นความสุขที่ติดตัวเราไปเสมอค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจิรายุทธจินช้าง ตำแหน่งเจ้าพนักงานชวเลขอาวุโส กลุ่มงานชวเลข1สำนักรายงานการประชุมและชวเลข คติประจำใจที่กระผมยึดมั่นในการปฏิบัติราชการ และดำเนินชีวิตคือ หมั่นทำดีมากน้อยตามประสงค์ ปรับให้ตรงกับที่เราพอทำไหว
สวัสดีครับ ผมนายทักษิณ เครือบุญ ตำแหน่งนักวิชาการผลิตสื่อโสตทัศน์ กลุ่มงานโสตทัศนูปกรณ์ สำนักประชาสัมพันธ์ คติประจำใจที่ยึดมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการและการดำเนินชีวิตคือ พึงกระทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิลาลักษณ์ ชาวเหนือ ตำแหน่งหัวหน้าพนักงานบริการ กลุ่มงานอาคารสถานที่ สำนักบริหารงานกลางค่ะ คติประจำใจที่ยึดมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการและการดำเนินชีวิต คือรับผิดชอบต่อหน้าที่ค่ะ